ตัวมันอยู่ไหน
ครับ เข้าดู เดี๋ยวมา
น้องเข้าไป
ครับขนาดนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
มีรูปด้วยตรงนี้
ลองลงทุนซื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็มาเรามา
เป็นปืนอะไรที่ซื้อมาปืนอะไร
ก็ เป็นปืนแบงก์กันนี่แหละ
แบงก์กัน
ซื้อมาตอนก่อนหน้านี้มันราคาอยู่ที่ 8,000 8,500แล้วก็มาถึงก็ มาลองทำ
ให้ ค้นบ้านเลขที่ หมู่ 7 ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ วิมลโดนจับกุมแล้วอยู่ที่บ้านคุณพ่อ มีตรงไหนไหมครับ
คิดดูน่าคิดอีก
อันนี้ เรา แจ้งว่าเป็นของตัวแฟนเราถูกไหม นายพิมลใช่ไหม เป็นปืนจริงเลยสามารถใส่กระสุน แต่อย่างปืนเนี้ยมันเป็นปืนบีบีกันที่เขาดัดแปลงลำกล้องให้มันสามารถยิงกระสุนจริงได้ นะผิดกฎหมาย นะ แฟนเรามาด้วยแหละให้เขามา ยืนยัน เพราะว่าจริงแล้ว